จุ๋ย วรัทยา อุ้มท้องโตทำกับข้าวให้สามี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆสำหรับคู่ของจุ๋ย วรัทยา กับสามีหนุ่มพุฒ พุฒิชัย ซึ่งก่อนหน้านี้ว่าหวานแล้วยิ่งพอรู้ว่ากำลังจะมีลูกน้อยคอยมาเติมเต็มให้ครอบครัวได้สมบูรณ์ ก็ดูเหมือนความหวานนั้นจะยิ่งทวีคูณมากขึ้นสุดดีเจพุฒก็ได้เผยคลิปเมื่อเจ้าตัวบ่นว่าหิว ซึ่งทางด้านภรรยาก็รีบมาทำกับข้าวให้ทันที โดยเลือกเป็นเมนูสุดโปรดอย่าง ผัดพริกแกงที่พอแฟนๆได้เห็นแล้วต้องแอบกลืนน้ำลายในความน่ากินกันเป็นแถว งานนี้ดีเจพุฒยังได้เขียนแคปชั่นอีกว่า อุ๊ย อร่อยสุดๆ ผัดพริกแกงหมูสันในนุ่มๆ ขอบคุณนะแม่นะ